สัจธรรมว่างมีครั้งที่สองร้อยสอง เรื่องบนฟ้าบนดิน ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ องค์เดิมของญาณตนอยู่เหนือฟ้าสูงผืนดินหนา ฟ้าสูงผืนดินหนายังอยู่ในเสียงกับรูปลักษณ์ ก็คือยังอยู่ในจิตใจ ยังอยู่ในวัตถุธาตุที่มีรูปลักษณ์ลักษณะ เราจำมันได้ มองเห็นมันได้ รูปลักษณ์บนท้องฟ้ามีรูปลักษณ์ไหนบ้างที่เธอมองไม่เห็น รูปลักษณ์บนท้องฟ้าทั้งหมด เธอสามารถมองเห็น สามารถได้ยิน สามารถคิดถึงและพูดถึงได้ เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่สภาวะดั้งเดิม มันไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริง มันไม่ใช่ว่างแท้แยบยลมี มันไม่ใช่ธรรมวิถีดั้งเดิมของญาณตน ทุกวันพวกเรามองฟ้าสูงแผ่นดินหนา ทำไมจิตใจของพวกเรา จิตแห่งความรัก ความเมตตา ความใจกว้าง การให้อภัยของพวกเราไม่สามารถดั่งฟ้าสูงแผ่นดินหนา เพราะว่าพวกเราไม่ย้อนมองตนเอง ไม่รู้ญาณตนของตัวเอง ทุกคนสามารถพูดเรื่องจิตใจ แต่ไม่สามารถพูดเรื่องญาณตน เพราะอนันตชาติมา พวกเราใช้จิตใจ ใช้จนชินแล้ว ชีวิตคนเราดำรงอยู่ในฟ้าสูงผืนดินหนา อยู่ในท่ามกลางรับทุกข์รับภัยพิบัติ เพราะถูกรูปลักษณ์ปลอมเหล่านี้ ถูกรูปลักษณ์วัตถุมาควบคุมพวกเรา เพราะพวกเรายึดติดรูปลักษณ์ลักษณะ ยึดติดอัตตา ยึดติดสิ่งที่อัตตารู้ โลกของเรา การจินตนาการของเรา ความคิดทั้งปวง ล้วนเกิดจากอัตตารับรู้ข้างในความว่าง แสดงออกมา การจินตนาการ การมโนภาพของพวกเรา ผิดพลาดได้ มโนได้ไม่สวยงาม เพราะถูกอินหยางธาตุทั้งห้าขวางกั้น ก่อเกิดความคิด ความประพฤติ และการกระทำ เป็นสภาวะของปัจจัยกรรมตอบสนอง ฟ้าสูงคือฟ้าที่เป็นธรรมรักษ์ เป็นฟ้าที่เรามองเห็นได้ จำมันได้ มันคือวัตถุ ไม่มีความนึกคิด เมื่อฟ้าสามารถครอบคลุมสรรพสิ่ง ผืนดินสามารถรองรับสรรพสิ่ง ผืนดินรองรับสรรพสิ่ง แต่ว่ามันผุพังเสียได้ เน่าเหม็นได้ ล้วนเกิดดับ ดังนั้นฟ้าสูง ผืนดินหนา ล้วนคือวัตถุ พวกเราต้องเปิดปัญญา ต้องสามารถมองทะลุปรุโปร่ง สามารถเพ่งส่องพิจารณา สามารถรู้ตื่นรู้แจ้งถึงสภาวะดั้งเดิมของฟ้าสูงผืนดินหนา ตะวันจันทรา ดวงดาว ลมฝน ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า อากาศ ก้อนเมฆทั้งปวง สรรพสิ่งทั้งปวง พวกเราสามารถจำได้ทั้งหมด เรียกว่าธรรมกายของพวกเรา มันคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง เธอบอกว่ามี เอามาให้ดูซิ เธอบอกว่าไม่มี ก็ใช้ไม่ได้ ทั้งหมดคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง มีก็ใช้ไม่ได้ ว่างก็ใช้ไม่ได้ มันขยับไม่ได้ มีก็ตาย ว่างก็ตาย ต้องมีไม่มี ว่างไม่ว่าง จึงก่อเกิดธรรมวิถีแยบยลไร้ขอบเขต ทะลุฟ้าทะลวงดิน แสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต เกิดนิรมานกายมากมายประมาณมิได้ พวกเราต้องรู้แจ้งอะไรเรียกว่าฟ้าสูงพื้นดินหนา มีคนเปรียบเปรยว่า ใจคนนี้ไม่รู้จักฟ้าสูงผืนดินหนา เพราะที่เธอจินตนาการที่เธอมโนภาพนั้น คับแคบเล็กจนเกินไป ไม่กว้างใหญ่ ไม่มีแสงสว่างไร้ขอบเขต ไม่มีอายุยืนยาวไร้ขอบเขต เพราะฉะนั้นเธอต้องเข้าใจรู้แจ้ง ไม่ใช้คิด ใช้คิดจะคับแคบเล็กนิดเดียว ฟ้าสูงผืนดินหนายังอยู่ในโลกแห่งวัตถุ ยังอยู่ในจิตใจ จิตใจของพวกเราล้วนสามารถเห็นฟ้าสูงผืนดินหนา ผืนดินหนาก็คือระดับความหนาของพื้นโลก พวกเราสามารถเห็นได้จากโทรทัศน์ จากแผนที่ แค่รูปลักษณ์ ใจก็เปลี่ยนเป็นใหญ่ขึ้นขนาดนั้น ดังนั้นขอบเขตและพลังของจิตครอบคลุมทั้งฟ้าดินจักรวาล จิตใจนี้ควบคุมทั้งหมด ใจมันไม่ตาย ไม่หยุด มันทุกข์อยู่ตรงไหน ความทุกข์เป็นอนันตชาติมองไม่เห็น ใจเธอมากมาย ฉันไม่เคยเห็น ฉันเคยเห็นเสียงกับรูปลักษณ์ของเธอที่ปรากฏออกมาเท่านั้น เพราะว่าจิตใจอยู่ในไร้รูปไร้ลักษณ์ เกิดประโยชน์การใช้ สำแดงออกมาจากเสียงกับรูปลักษณ์ในความจำ จิตใจอยู่ข้างใน ดังนั้น พอยึดติดวัตถุ ใจก็ถึงทันที แล้วเธอยึดติดวัตถุอะไร ยึดติดนิสัย อนุสัย ความเคยชินของตัวเอง เคยชินกับการดำรงชีวิต วัฒนธรรมของตัวเอง เธอไม่สามารถไปรู้แจ้งถึงความอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ของสิ่งที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงพูดว่าในฟ้าดินจักรวาล ใจของพวกเราครอบคลุมทั้งหมด อนันตชาติมา พวกเราล้วนอยู่ในจิตใจ อยู่ในจิตใจก็เกิดไม่หยุด ตายไม่สิ้นสุด ทุกข์ไม่สิ้น กลุ้มกังวลไม่หมด คาดเดาไม่หมด ชอบใช้ใจไปคิดเองเดาเอง ใจก็สับสน จึงมีความทุกข์ มีบุญสัมพันธ์และผลกรรมสนอง ชีวิตคนเราคือปัจจัยเกิดปัจจัยดับ เพราะจิตใจไม่เกิดไม่ดับ ถ้าไม่สามารถเห็นญาณตนก็อยู่ในจิตใจ ในใจของฉันมีเรื่องอะไร แล้วมีหรือไม่ล่ะ มันคือวัตถุ วัตถุอยู่ในความว่างของเธอ เพราะที่เราจำฟ้าสูงผืนดินหนานั้น ล้วนคือวัตถุ ผู้ร่วมบำเพ็ญธรรมทั้งหลาย รู้แจ้งแล้วยัง มองทะลุปลุโปร่งแล้วยัง อย่าเพราะหนึ่งคำพูด หนึ่งรูปลักษณ์ หนึ่งรูปลักษณ์ปลอม ก่อให้เกิดรับเพศภัย ในจิตใจเกิดสามภัยแปดทุกข์ยาก ฟ้าสูงพื้นดินหนา คือมีไม่มี ให้เธอใช้เท่านั้น เธอมีสิทธิ์ใช้ฟ้าสูงพื้นดินหนา เธอไม่มีสิทธิ์เอาฟ้าสูงพื้นดินหนา มันอยู่ข้างในความจำ พวกเราเกิดแก่เจ็บตาย อยู่ในฟ้าสูงพื้นดินหนา อยู่ในอินหยางธาตุทั้งห้า เพราะพวกเรายึดติดชื่อและรูปลักษณ์มากมาย ก่อเกิดลักษณะของผลกรรมตอบสนอง ปัจจัยเกิดปัจจัยดับ คนเรามีความโลภโกรธหลงก็มาจากจุดนี้ ดังนั้นพวกเราต้องผันรูปลักษณ์บนท้องฟ้าเป็นมีไม่มี ผันรูปลักษณ์สรรพสิ่งบนผืนดินเป็นมีไม่มี มันก็จะกลายเป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยลของญาณตน รูปลักษณ์สรรพสิ่งไม่มีความนึกคิด พวกเรามีความนึกคิด ใช้อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง แต่อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ของพวกเราตอนนี้ คืออัตตาปลอมกับรู้ปลอม เพราะเป็นอัตตาที่ยึดมี เป็นการรู้ที่ยึดมี อัตตาที่มี การรู้ที่มี ก็คือการรู้ของฉัน การมีของฉัน ของฉัน ของฉัน มีไหม เอามาให้ดู มันเป็นแค่ปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ เป็นแค่ชื่อกับรูปลักษณ์เท่านั้น เป็นแค่ชื่อกับรูปลักษณ์ที่สมมุติ เป็นอุปมาอุปไมย ชื่อกับรูปลักษณ์ที่เป็นตัวแทนเท่านั้น มันไม่แน่นอน มันไม่ใช่ของจริง มันเป็นแค่ชื่อกับรูปลักษณ์เท่านั้น ชื่อกับรูปลักษณ์เป็นมายา แปรเปลี่ยน ดังนั้นมีคนเรียกชื่อนามสกุลของเธอ มันเป็นแค่อุปมา เป็นคำสะดวกที่ใช้เรียก มาจากความคิดของพ่อแม่ตั้งให้เรา แล้วอัตตาก็จำไว้ว่าเราชื่อนี้เพื่อให้คนเรียก มันไม่ใช่มี ไม่ใช่ว่าง บอกว่ามีก็ผิด บอกว่าว่างก็ผิด ไม่มีชื่อก็เรียกไม่ได้ มีชื่อก็ถูกชื่อนี้ทำร้าย พูดหน่อยเธอก็ทนไม่ไหวแล้ว มันคือมีไม่มี ถ้าอัตตาเธอมีไม่มี ก็เกิดรู้แจ้ง เธอก็เบิกบานใจ เธอก็ไม่มีอะไรข้องขัด ปัญหาคือ เธอมี อัตตามี ความมีนั้นติดขัด ติดขัดที่อัตตาจำเข้ามา จำวัตถุภายนอกเข้ามาในอัตตารับรู้ วัตถุนี้ไม่เคยมีใครเอาได้ ในโลกนี้ไม่เคยมีใครเอาได้ เธอยังปลงไม่ได้อีก ยังปล่อยวางไม่ได้อีก ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติก็ได้แล้ว ใช้ไม่สิ้นสุด แต่อย่ายึดเอา แค่นี้ก็มีความสุขเบิกบานแล้ว แต่มันไม่เป็นเช่นนี้ เพราะเธออยากเอารูปลักษณ์ เธอไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี เธอจึงต้องรับโทษ ต่อสู้ตัวเอง ทำร้ายตัวเอง ต้องทุกข์ร้องไห้ เพราะเธออยากมี ถ้าอยากมี เธอก็ต้องไปห้องดับจิต ไปห้องคลอด ไปอยู่ในท้องของสัตว์ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามกฎธรรมชาติ เธอจำอะไรก็ไปที่ที่เธอจำ เธอจำที่ไม่มีความสุข จำเรื่องที่โกรธแค้นคน จำเรื่องที่เข้าใจผิดคนอื่น แล้วจะมีความสุขได้อย่างไร ข้างในเต็มไปด้วยหญ้าวัชพืช ญาณตนของพวกเราอยู่เหนือสรรพสิ่งในฟ้าสูงผืนดินหนา อยู่เหนือรูปลักษณ์คนทั้งปวง อยู่เหนือรูปลักษณ์ของสัตว์ทั้งปวง อยู่เหนือธรรมวิถีทั้งปวง ทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดจากจิตใจล้วนคือวัตถุ สิ่งที่พวกเราสามารถจำล้วนเกิดจากจิตใจ เธอยุ่งกับสิ่งที่เกิดจากจิตใจ ซึ่งเป็นของปลอม เธอก็ต้องทุกข์ เธอต้องเกิดเกิดตายตายไม่สิ้นสุด พวกเราต้องเล่นของจริง ต้องหาเจอสภาวะดั้งเดิม ลักษณะที่แท้จริงของพวกเรา มีไม่มีว่างไม่ว่าง ก็แค่ผันรูปลักษณ์วัตถุทั้งปวง เป็นมีไม่มี แก่นแท้ของมันคือมีไม่มี ข้างในอัตตารับรู้เป็นมีไม่มี ก็แค่นี้เอง แล้วทำไมเธอต้องลำบาก ทำไมเธอต้องเสียใจนักหนา ก็คือลุ่มหลง เธอปล่อยวางไม่ได้ ไม่เบิกบาน ไม่มีความสุข ไม่รู้แจ้ง คิดไม่ได้ ปรงไม่ตก พวกเราต้องมาฝึก ไม่ทุกข์ ไม่กังวล ขจัดทุกข์ ขจัดกังวล ไม่เกิด ไม่ตาย เพราะญาณตนของพวกเราไม่เกิดไม่ดับอยู่แล้ว คือว่างแท้แยบยลมี คือรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล คงอยู่นิรันดร์ ไม่มาไม่ไป แต่พวกเรายังมีมามีไป เพราะพวกเรายังมียึดติด มีหนึ่งยึดติดก็มีพิษ มันทำให้เธอทุกข์ ปวดร้าวใจ ไม่เป็นอิสระ เพราะยึดติด เธอยึดติดอะไร สิ่งนั้นก็มาต่อสู้กับเธอ ทุกท่านจำและรู้แจ้ง ในใจเธอยึดติดสภาวะอะไร สภาวะนั้นก็จะมาเคี่ยวกรำเธอ สภาวะนั้นก็มาทำร้ายเธอ ทำให้เธอเจ็บ สภาวะนั้นมาให้เธอรับกรรมสนอง ดังนั้นไม่ว่าเธอได้ยินเสียงอะไร ไม่ว่าเธอได้เห็นรูปลักษณ์อะไร เธอต้องรู้ว่ามันคือมีไม่มีแน่นอน เธอก็จะไม่บาดเจ็บ ชีวิตไม่มีเกิดตาย ชีวิตไม่เคยตาย ชีวิตไม่เคยหยุด แต่เรามองไม่เห็น พวกเราต้องรู้แจ้งทะลุปลุกปลง ต้องหนักแน่น ฉันต้องสำเร็จ ฉันต้องทำให้สำเร็จ ฉันตัดความทุกข์ ความกัดกลุ่มได้ จะตัดความทุกข์ความกัดกลุ่มได้ ต้องไม่จับเสียงและรูปลักษณ์ วันนี้สำนึกคุณทุกท่าน ยอมรับผิดกับทุกท่าน ขอขมากับทุกท่าน มีสิ่งใดไม่สมบูรณ์ โปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า สำนึกคุณและขอบคุณ